หลายคนอาจไม่คุ้นกับคำว่าวังนาคินคำชะโนดหรือเมืองคำชะโนดแต่มักคุ้นชินกับคำที่เรียกว่าป่าคำชะโนดซึ่งที่นี่ตั้งอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีและเป็นเมืองที่มีตำนานพื้นบ้านมากมายหากแต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า มีจริงหรือไม่เพราะเรื่องราวลี้ลับต่างๆที่เกิดขึ้นมักเชื่อมโยงกับที่นี่ป่าคำชะโนด
ต้นชะโนดนี้เป็นลักษณะคือต้นไม้โบราณแถวนี้ไม่มีนะคะมีจุดนี้จุดเดียวเป็นการรวมกันของต้นหมากต้นตาลต้นมะพร้าวลูกเขาจะเหมือนลูกปาล์มแต่ลูกเล็กๆรับประทานไม่ได้เพราะถ้าเอาเข้าปากยางเขาจะถูกปากแล้วมันจะคัน คือพูดง่ายๆรับประทานไม่ได้แต่ว่า ตามใบของเขาเนี่ยจะมีหนามแหลมมากหนามชะโนด
ความน่าสนใจของป่าแห่งนี้ยังมีเรื่องน่าประหลาดนั่นก็คือในยามที่น้ำแห้งเราจะมองเห็นว่าที่นี่เป็นพื้นดินธรรมดาเท่านั้นแต่เมื่อน้ำท่วมพื้นที่ดินโดยรอบจะท่วมหมดแต่ทว่าป่าแห่งนี้กลับไม่ท่วมและยังลอยน้ำได้ชาวบ้านจึงเชื่อว่าที่เป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะเจ้าที่เป็นคนทำให้พื้นที่ป่าแห่งนี้ไม่จมน้ำก็เป็นได้
ที่เห็นอยู่นี้คือต้นชะโนดนะคะต้นชะโนด ตามตำราโบราณ บอกว่าเป็นการรวมของต้นไม้3ชนิด คือลำต้นจะเหมือนต้นมะพร้าว ใบจะเหมือนใบตาล พอออกลูกออกมาจะเหมือนลูกหมาก ก็คือเป็นการรวมของ ต้นตาลต้นหมากและต้นมะพร้าว จะมีขึ้นเฉพาะที่แห่งนี้นะคะ
ณ บริเวณวัดสิริสุทโธเคยปรากฏรอยพญานาคให้เห็นอยู่บ่อยครั้งและนี่อาจเป็นที่มาของความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านจึงได้สร้างสะพานพญานาคสองหัวเจ็ดเศียรหรือยาวไปจนสุดทางเดินราว300 เมตรที่ทอดยาวเชื่อมระหว่างวัดสิริสุทโธไปยังผืนป่าคำชะโนดเพื่อสะท้อนถึงพลังอำนาจและบารมีของพญานาคราช
ที่เราเดินผ่านเข้ามานะคะจะเป็นช่วงเศียรพญานาคส่วนนั้นคือส่วนของวัดสิริสุทโธคำชะโนดค่ะแต่ส่วนที่ จากสถานที่แห่งนี้ไปจะเป็นส่วนของวังนาคิน ซึ่งเป็นวังเวียงขององค์นาคาธิบดีศรีสุโธผู้เป็นเจ้าแห่งวังแห่งนี้จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างผืนแผ่นดินกับพรหมประกายโลกคำชะโนดจุดนี้ห้ามเชื่อมต่อกันเด็ดขาดเพราะเราก็ทราบว่าคำชะโนดเป็นเกาะลอยน้ำนะคะเกาะจะลอยขึ้นลอยลงตามสภาพ น้ำขึ้นน้ำลงนะคะจะสังเกตพญานาคนะคะ เป็นลำตัวที่หุ้ม พาดทับไว้ด้วยสร้อยสังวาลแต่ข้างหลังท่านจะเป็นรอยที่หักออกจากกันคือเป็นส่วนที่ขยับได้ นะคะ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวังนาคินคำชะโนด เป็นบ่อน้ำบ่อเดียวที่เป็นความเชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงจากบาดาลขึ้นมาสู่มนุษยโลก จะมีทั้งหมดในบ่อเดียวนะคะจะมี 3 จุด คือจุดริมนี้จุดตรงกลางแล้วก็ ชิดขอบฝั่งนู้น น้ำนี้เป็นความเชื่อว่าถ้าได้เอาน้ำ เก็บกลับไปเพื่อการสักการะบูชาหรือไปดื่มกินจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
ทุกๆเรื่องราวที่เล่าขานสืบทอดกันมายาวนาน ป่าคำชะโนดยังเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนภายนอกอาจมองดูว่าเป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้น เพื่อสร้างความน่ากลัวให้กับพื้นป่าแห่งนี้ แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่ที่อาศัยอยู่มายาวนาน เชื่อสนิทใจว่านั่นไม่ใช่นิทานปรัมปราหรือนิยายที่แต่งขึ้นแต่อย่างใด หากแต่นั่นคือแรงศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อผืนป่าอันลี้ลับและเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานมากมายอย่างไม่เสื่อมคลายจนถึงทุกวันนี้